จากพระราชกระแสของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินตรวจเยี่ยมโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านควนสามัคคี อำเภอสวี จังหวัดชุมพร ทรงพระราชทานคำแนะนำให้ลองหาสัตว์น้ำพื้นบ้านที่สามารถนำมาเลี้ยงในสภาพหนาแน่น และเป็นอาหารกลางวันแก่เด็กนักเรียนได้ สู่การน้อมนำมาปฏิบัติของศูนย์วิจัยและพัฒนาพันธุกรรมสัตว์น้ำชุมพร ในงานวิจัยเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงปลาหมอ ซึ่งเป็นปลาพื้นบ้านที่มีความทนทาน สามารถเลี้ยงแบบหนาแน่นได้ ตลอดจนเป็นที่นิยมบริโภคของประชาชนในภาคใต้ ต่อยอดสู่แนวคิดการปรับปรุงพันธุ์ปลาหมอ ให้ได้สายพันธุ์ที่มีอัตราการเจริญเติบโตที่สูงขึ้นกว่าเดิม กระบวนการปรับปรุงพันธุ์ปลาหมอได้เริ่มดำเนินการโดยการรวบรวมพันธุ์ปลาหมอจากแหล่งต่างๆ ทั่วทุกภาคของประเทศ เพื่อหาแหล่งพันธุ์ที่มีอัตราการเจริญเติบโตสูงที่สุดสำหรับใช้เป็นพันธุ์พื้นฐานในการเข้าสู่กระบวนการปรับปรุงพันธุ์ โดยใช้วิธีการคัดเลือกแบบหมู่ ซึ่งสามารถดำเนินการได้ทันที และมีประสิทธิภาพที่ยอมรับได้ หลังจากการผ่านการคัดเลือกรวม 4 รุ่น จึงนำพันธุ์ปลาหมอที่ผ่านการคัดเลือกไปทดลองเลี้ยงเปรียบเทียบกับพันธุ์ดั้งเดิม พบว่าปลาหมอที่ผ่านการปรับปรุงพันธุ์มีอัตราการเจริญเติบโต และให้ผลผลิตสูงกว่าพันธุ์เดิม และได้รับการอนุมัติจากกรมประมงให้ใช้ชื่อสายพันธุ์ว่าชุมพร1ในการเพาะพันธุ์และการเลี้ยงปลาหมอสายพันธุ์ชุมพร1นั้น ไม่แตกต่างจากการเลี้ยงปลาหมอพันธุ์อื่นๆ โดยการเพาะพันธุ์เริ่มจากการคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ น้ำหนัก 100-200 กรัม หรืออายุ 6 เดือนขึ้นไป ที่เจริญเติบโตดีที่สุดในรุ่น นำมาฉีดฮอร์โมนสังเคราะห์กระตุ้นการวางไข่ให้กับตัวเมีย ในอัตราความเข้มข้นฮอร์โมนสังเคราะห์ 15 ไมโครกรัม ร่วมกับยาเสริมฤทธิ์ 5 มิลลิกรัม ต่อแม่ปลาน้ำหนัก 1 กิโลกรัมจำนวน 1 ครั้ง และฉีดฮอร์โมนสังเคราะห์ปลาเพศผู้อัตรา 5 ไมโครกรัม ร่วมกับยาเสริมฤทธิ์ 5 มิลลิกรัม ต่อพ่อปลาน้ำหนัก 1 กิโลกรัม จากนั้นเอาไปปล่อยรวมกันในบ่อผสมพันธุ์ อัตราส่วนปลาเพศเมียต่อเพศผู้เท่ากับ 1:2 ระดับน้ำในบ่อ 30-50 เซนติเมตร วันรุ่งขึ้นเมื่อปลาวางไข่หมดแล้ว จึงย้ายไข่ไปฟักในบ่ออื่นหรือแยกพ่อแม่ปลาออก ในการอนุบาลลูกปลานั้น เริ่มตั้งแต่การเตรียมบ่อดิน จัดทำน้ำเขียวและอาหารธรรมชาติ โดยสูบน้ำเข้าบ่อ และกรองน้ำด้วยมุ้งเขียวตาที ระดับน้ำ 50-80 เซนติเมตร หว่านปุ๋ยอินทรีย์อัตรา 100 กิโลกรัมต่อไร่ หรือปุ๋ยวิทยาศาสตร์ 5 กิโลกรัมต่อไร่ หลังจากนั้น 3 วัน ควรใส่เชื้อไรแดงลงในบ่อ อีก 3 วันจึงรวบรวมลูกปลาวัยอายุอ่อน 4 วัน ลงปล่อยในบ่อตอนช่วงเช้า เริ่มให้ไข่ลวกผสมอาหารผงสาดให้ทั่วบ่อ เมื่อลูกปลาอายุได้ประมาณ 7-20 วัน เริ่มให้อาหารผงสำเร็จรูป หรือลำละเอียดผสมปลาป่น อัตรา 1 ต่อ 1 หลังจากนั้นจึงให้อาหารเม็ดจนได้อายุ 25-30 วัน ลูกปลาจะมีขนาด 2-3 เซนติเมตร พร้อมที่จะให้เกษตรกรนำไปเลี้ยงต่อไป ขนาดลูกปลาหมอที่เหมาะสมกับการปล่อยเลี้ยงในบ่อดินสำหรับเกษตรกรมีอยู่ 2 ขนาดคือ ลูกปลาขนาด 2-3 เซนติเมตร และขนาด 3-5 เซนติเมตร ซึ่งในการเลี้ยงช่วงเดือนแรกนั้นไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำ แต่จะใช้วิธีเพิ่มระดับน้ำทุกสัปดาห์ หลังจากเดือนที่ 2 เปลี่ยนถ่ายน้ำปริมาณ 1 ใน 3 ของปริมาณน้ำในบ่อ เดือนละ 2 ครั้ง ซึ่งระยะเวลาเลี้ยงปลาหมอนั้นจะขึ้นอยู่กับขนาดปลาที่ตลาดต้องการ สภาวะแวดล้อมภายในบ่อ และสุขภาพปลา ซึ่งโดยทั่วไปจะใช้เวลาในการเลี้ยงประมาณ 90-120 วัน